สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องขนคิ้วบางนะคะ หรือว่าขนตาบางไม่งามงอนนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ขนคิ้วขนตาก็จะดูดกดำและงอนเงางามยิ่งขึ้นค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นมะนาวนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้แค่เปลือกของมะนาวค่ะสำหรับตัวเปลือกของมะนาวนะคะเขาจะมีวิตามิน A และวิตามิน C ที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยเรื่องทำให้ขนคิ้วขนตาดกดำเงางามยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะนำเปลือกของมะนาวนี้นะคะ มาขูดแบบนี้เลยค่ะ เราขูดเพื่อจะให้สารอาหารตรงเปลือกของมะนาวนะคะ ออกมาให้เยอะที่สุดเลยค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่มีที่ขูดแบบนี้นะคะปอกเฉพาะเปลือกก็ได้ค่ะ ปอกให้บางๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ขูดเฉพาะเปลือกของมะนาวอะค่ะ ออกมาประมาณสัก1ช้อนชาก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ขูดเปลือกของมะนาวนะคะ ออกมาประมาณสัก1ช้อนชาก็ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเขาจะมีวิตามินอ e และสารต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงรากของเส้นขนคิ้วและขนตานะคะ ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น และจะช่วยเรื่องบำรุงขนคิ้วขนตาให้ดกดำและเงางามยิ่งขึ้นค่ะสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ประมาณสัก2ช้อนชานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพักทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก1คืนนะคะ จะทำให้สารอาหารในตัวของเปลือกมะนาวนะคะ ออกมาให้เยอะที่สุดค่ะนำมาผสมครีมกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำมาผสมกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนนะคะสำหรับตัววาสลีนนะคะ เขาจะมีวิตามินอ e ที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องเคลือบเส้นขนเราให้ดกดำและเงางามยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้วาสลีนประมาณ2ช้อนชานะคะ นี่ค่ะแล้วก็หมักน้ำเปลือกของมะนาวนะคะร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปกรองกับกระชอนก็ได้นะคะ แต่เนื้อของเปลือกมะนาวนะคะ เขาค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็สามารถเทใส่ได้เลยนะคะ สูตรนี้เรานำมาผสมได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนจนกว่าเป็นเนื้อครีมนะคะ ไม่ให้ตัววาสลีนจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้เป็นเนื้อครีมที่ไม่เหนียวและไม่หนืดเกินไปนะคะ สามารถนำมาทาได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้สามารถทาได้ทั้งขนคิ้วและขนตาได้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันก่อนนอนได้เลยค่ะสำหรับขนคิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ cotton bud นะคะ มาจุ่มตัวเนื้อครีมค่ะ แล้วก็มาทาให้ทั่วตรงขนคิ้วได้เลยนะคะ ทาหนาๆไว้ได้เลยค่ะ ที่จะใช้เป็นนิ้วมือก็ได้นะคะ ถ้าใช้นิ้วมือก็ใช้นิ้วมือค่ะ นวดวนนิดนึงนะคะ นวดกดนิดนึงให้เนื้อครีมนะคะ เขาซึมลงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสำหรับวิธีการทาของขนตานะคะสำหรับใครที่มีขนตาบางหรือว่าไม่ยาวงามงอนนะคะ สามารถใช้เป็นตัวปัดมาสคาร่านะคะ มาจุ่มตัวเนื้อครีมค่ะ เรียบร้อยนะคะ มาทาให้ทั่วตรงเส้นขนของขนตาได้เลยนะคะ เน้นย้ำตั้งแต่ประมาณสักโคนของขนตาค่ะ อย่าระวังอย่าให้โดนตรงลูกตานะคะ ช่วยทำให้แบบขนคิ้วขนตาเราดกดำและเงางามยิ่งขึ้นนะคะสำหรับขนตานะคะ ใครที่อยากให้ติดแน่นและติดทนนานนะคะ สามารถใช้เป็นแป้งเด็กนะคะ ทาทับไปอีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวแม่นายจะทาให้ดูนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้ตัวแปรงปัดมาสคาร่านี้นะคะ มาจุ่มตัวเนื้อครีมก่อนนะคะ แล้วก็มาจุ่มตัวแป้งอีกรอบนึงค่ะมาทาให้ทั่วเลยนะคะ ร้อยแล้วก็นำมาปัดที่ขนตาอีกรอบนึงค่ะ จะทำให้แบบติดทนและดูขนตาดูเงางามและหนายิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตัวเนื้อครีมค่ะ เขาจะเกาะแน่นติดทนนานตลอดทั้งคืนเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำทุกวันนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวเนื้อครีมนะคะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกนะคะ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 5-7 วันค่ะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องทำทีละเยอะนะคะ ทีละน้อยถ้าหมดค่อยทำใหม่ค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ จะไม่มีสารเคมีตกค้างด้วยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำกันได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ